มันอดไม่ได้จริงๆที่ข้าจะสงสัยว่าในท้ายที่สุดแล้วใครที่จะเป็นนายของข้ากันนะ
ท่านย่า พ่อบ้านโจให้พวกเรามารอท่านอยู่ที่นี่ตั้งนานแล้วนะ
เป็นพวกท่านทั้งสองนี่เอง มันเป็นเรื่องดีจริงๆที่ข้าได้เจอพวกท่านสองคนในช่วงเวลาที่ยากลำบากแบบนี้ ตระกูลของพวกเราอ่ะเป็นพวกพ้องกันอยู่แล้วนี่นา มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่พวกเราอ่ะจะต้องมาช่วยพวกเจ้า
ท่านย่า มันมีบางอย่างที่ข้าไม่ค่อยจะเข้าใจนัก พวกเราได้เตือนท่านไปอย่างชัดเจนแล้วว่าตระกูลอุปราชจะโจมตีพวกท่าน แต่แล้วทำไมพวกท่านถึงยังนิ่งเฉยอยู่ล่ะหืม
เอออืม ความจริงแล้วข้าได้เก็บตัวอยู่เป็นระยะเวลานานและปล่อยให้คนอื่นๆมีหน้าที่รวบรวมข้อมูลข่าวสาร พวกเขาค่อนข้างคิดกันตื้นๆไปหน่อย แล้วก็ไม่ได้คิดจริงจังว่าตระกูลอุปราชจะโจมตีพวกเราจริงๆ และเมื่อข้าออกมาจากการเก็บตัวฝึกวิชาแล้ว ข้าเพิ่งมารู้ว่าศัตรูเนี่ยได้มายืนเฝ้ารอพวกเราอยู่ที่หน้าประตู และมันก็สายเกินไปแล้ว เออเอออืมอืมข้าข้าพลาดไปแล้วจริงๆ อืม
อ๋อ อย่างนั้นเหรอ <laughs>
อืม งั้นในเมื่อท่านรู้ว่าพวกเราจะโดนโจมตีมาตั้งนานแล้ว ทำไมพวกท่านถึงไม่รีบมาช่วยพวกเราให้เร็วกว่านี้ล่ะ หรือว่าพวกท่านรอให้ตระกูลของพวกเราถูกทำลายลงก่อนถึงจะลงมือช่วยเราอะฮะ นี่พวกท่านเป็นพวกพ้องแบบไหนกันแน่เนี่ย
แม่สาวน้อย ถ้าไม่ใช่เพราะว่าพวกเราตั้งใจจะมาช่วยพวกเจ้าแล้วล่ะก็ พวกเราคงไม่มาอยู่ที่นี่ตอนนี้หรอก
ผู้อาวุโสชิวได้โปรดใจเย็นๆก่อน โบตันน่ะเป็นคนที่พูดไม่คิด ได้โปรดอย่าสนใจนางเลย โบตัน ผู้อาวุโสชิวต้องเดินทางมาไกลมาเพื่อช่วยพวกเรานะ อย่างน้อยๆ เจ้าต้องเห็นใจท่านบ้างสิ แล้วทำไมเจ้าถึงกล้าพูดกล่าวหาเขาแบบนั้นล่ะ ขอโทษพวกเขาเดี๋ยวนี้นะ ชะ ข้าไม่ขอโทษหรอกนะ ต่อให้พวกเขาจะตั้งใจมาช่วยพวกเราจริงๆ แต่ว่าพวกเขาก็มาเพียงแค่ไม่กี่คนเอง และอีกอย่างหนึ่งโจฟานก็ไม่ได้มากับพวกเขาด้วย แค่นี้มันก็ชัดเจนแล้วว่าพวกเขาไม่ได้ตั้งใจมาช่วยพวกเราจริงๆหรอก
ยายเด็กโง่ พวกเด็กโง่ที่ไร้ความคิดแบบพวกเจ้า จะเข้าใจแผนการที่ยิ่งใหญ่ของพ่อบานโจได้ยังไงกัน ในตอนที่เขาได้รับจดหมายขอความช่วยเหลือจากพวกเจ้า พ่อบ้านโจรู้ดีว่าพวกเจ้า คงจะไม่อยากมองหน้าเขาด้วยการที่เขาเอารากสมศักดิ์สิทธิ์ของพวกเจ้าไป แล้วก็คิดว่าพวกเจ้าไม่มีทางเชื่อคำเตือนของเขาแน่ๆ พ่อบ้านโจถึงขนาดเตือนพวกเราว่าไม่ให้พวกเราพูดเรื่องนี้ เพราะว่ามันอาจจะทำให้พวกเราทั้งสองตระกูลต้องแตกหักกัน แต่ว่าเจ้าทำให้ข้าไม่มีทางเลือกเองนะ
เชอะแต่ถึงจะเป็นแบบนั้น มันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะมีสิทธิ์ขโมยสมบัติที่มีค่าที่สุดของตระกูลของพวกเราไม่ใช่หรือไง โบตัน หยุดพูดเดี๋ยวนี้นะ
แม่สาวน้อย ถ้าไม่ใช่เพราะว่าพ่อบ้านโจห้ามข้าไว้แล้วล่ะก็ การที่เจ้าทำตัวหยิ่งผยองแล้วก็ไม่ให้ความเคารพพวกเราแบบนี้ ข้าคงจะหักคอของเจ้าไปตั้งนานแล้ว
เอ้ยเอาถอยถอยเร็ว <laughs> พวกเราต่างอยู่ฝ่ายเดียวกันนะ แล้วจะมัวทะเลาะกันไปเพื่ออะไรล่ะ ใช่ไหมท่านย่า ใช่ใช่ใช่แล้ว ผู้อาวุโสซัวพูดถูกเลย ผู้อาวุโสชิวได้โปรดให้อภัยข้าด้วย ข้าอบรมสั่งสอนนางไม่ดีเอง ทั้งหมดมันเป็นความผิดของข้าเอง ข้าอยากขอให้ท่านผู้อาวุโสชิวช่วยใจเย็นๆลงก่อนนะ ตาเฒ่า พวกเขาก็ขอโทษเจ้าแล้วไม่ใช่หรือไง งั้นเจ้าก็ใจเย็นๆลงหน่อยเถอะ อืม ยังอีกเหรอ เราต่างก็โตๆกันแล้วนะ และเจ้ายังไม่เชื่อฟังข้าอีกอย่างนั้นหรอ ก็ข้าบอกให้เจ้าใจเย็นๆลงไง นี่แน่
โอ้ย ก็ได้ก็ได้ ข้าไม่ใช่คนใจแคบซะหน่อย
อืม ผู้อาวุโสชิวจอมหัวร้อนถึงกับไม่กล้าหือแบบนี้ มันชัดเจนเลยว่าใครอยู่เหนือกว่าใครกันแน่ <laughs> อย่าไปสนใจเขาเลยนะ เขาเป็นคนอารมณ์ร้อนแบบนี้อยู่ตลอดเวลา เขาเป็นพวกที่โกรธง่ายหายเร็วนะ และสำหรับเรื่องของรากโสมศักดิ์สิทธิ์ พ่อบ้านโจไม่ให้พวกเราพูดถึงมัน ถ้าท่านอยากรู้อะไร ท่านค่อยถามเขาโดยตรงเมื่อท่านเจอกับเขานะ อืม ข้าไม่บังอาจหรอก แล้วก็ หลังจากที่ได้รับจดหมายขอความช่วยเหลือจากพวกเจ้า พ่อบ้านโจแบ่งกองกำลังของเขาออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งก็คือพวกเราที่มารอช่วยเจ้าอยู่ที่นี่ และอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็เป็นผู้นำทัพไปโจมตีตระกูลราชันนักปรุงยา ฮะ ตระกูลราชันนักปรุงยาอย่างนั้นเหรอ เขาไปทำอะไรที่นั่นกัน ตระกูลราชันนักปรุงยาเหรอ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
นั่นคือสาเหตุว่าทำไมข้าถึงพูดว่าพวกเจ้าโง่เง่านัก ด้วยความฉลาดหลักแหลมไร้ที่สิ้นสุดของพ่อบ้านโจ เขารู้ว่าพวกเจ้าจะต้องถูกโจมตี และเขาก็คิดหาวิธีในการสนับสนุนช่วยเหลือพวกเจ้า และเขายังมองออกล่วงหน้าด้วยว่าตระกูลจอมดาบขุนนาง แล้วก็ตระกูลหอมังกรซ่อนเร้น ที่ส่งกำลังสนับสนุนมาช่วยพวกเจ้า จะต้องโดนตีพ่ายกลับไป แล้วก็มีการสูญเสียอย่างใหญ่หลวง เจ้าคิดว่าพ่อบ้านโจจะชักนำคนของเขาเพื่อไปติดกับเองอย่างนั้นหรอหืม ฮ่าฮ่าฮ่า ถ้าจะให้พูดจริงๆแล้วล่ะก็ พ่อบ้านโจไปโจมตีตระกูลราชันนักปรุงยา เพื่อทำให้พวกเขาถอนกำลังกลับไปจากเมืองของพวกเจ้า รายงานเรื่องตระกูลราชันนักปรุงยาที่ถูกโจมตีเนี่ย ตอนนี้น่าจะรู้ถึงหูพวกเขาแล้วมั้ง การที่เขาทำให้ตระกูลอุปราชแล้วก็ตระกูลอื่นๆที่เหลือถอยทัพกลับมาช่วยตระกูลราชันนักปรุงยาเนี่ย มันจะช่วยให้การโจมตีเมืองของพวกเจ้าเบาลงไม่ใช่หรือไงฮะ และจากนั้นพวกเราที่มีกองกำลังมากกว่าพันคนก็จะมาสมทบกับเจ้าในการจัดการพวกเขาที่ยังหลงเหลืออยู่ แต่ว่าช่างน่าเสียดายจริงๆที่พวกเจ้าไม่สามารถยืนหยัดอดทนได้ถึงขนาดนั้น
บ้าจริง นี่พวกเราออกมาเร็วเกินไปอย่างนั้นหรอ ข้าน่าจะเชื่อใจโจฟาน ข้าควรจะเชื่อมั่นว่าเขาจะต้องมาช่วยพวกเรา ถ้ารู้แบบนี้แล้ว ข้าควรจะรอต่ออีกหน่อย และจากนั้นกองกำลังเสริมที่เขาส่งมาก็จะมาช่วยพวกเรา และเมืองบุปผาล่องลอยก็จะรอดพ้นจากวิกฤตครั้งนี้ เฮ้ย
ฮ่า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 
เฮ้ย ตระกูลบุปผาร่องรอยนะ ตระกูลบุปผาร่องรอย เขาโดนตระกูลอุปราช แล้วก็โจฟานโยนเล่นไปมาเหมือนกับของเล่น จนเกือบจะไม่รอดแล้วแน่ แต่พอแบบนี้แล้วมันจะช่วยการันตีได้ว่าพวกเขาจะต้องใจอ่อนแล้วก็เอ็นเอียงมาหาฝ่ายพวกเราแน่นอน <laughs>
โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ